เฟื่ไปเลยเฟื่ไปเลยบล็อกยาวยาวไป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 ยาวยาวยาวกูบล็อกฟรีกูบล็อกฟรีกูยาวบล็อกกูยาวบล็อกกูยาวบล็อกหัวโยกกูยาวบล็อกพังเลยเฮียต่อโฮลี่ต่อยำบล็อกไปเลยยาวโฮลี่อยู่ฉันก็หันนะเออหันไปเลยกูยาวโฮลี่อยู่กูจะตายกูตายก่อนคอเตอร์มากบอกเฮ้เตะนะจะไหวเหอะไรวะกูบล็อกเก้าสิบหกเลยตัวเนี้ยอันนี้อันนี้กูทัวจริงบล็อกเก้าสิบหกไม่มีหลุดเลยทั้งมากมึงดัวไปเลยดิ ไม่กลัวดูไม่ได้เพราะอันนี้เว้นเดียวหมดไปเฮ้ยอ่ะคุยก็เป็นคนทําบัดดาไม่พิเศษก็เป็นคนที่เดินเด็นอิ่งคนทั่วไปไม่ได้ดีเกินกว่าคนไหนมีแค่ใจ้ทวงเดียวให้เธอ เป็นเพียงคนคนหนึ่งไม่ละเลยแค่บางวันเจอเธอแต่ไม่รู้ทำไมยิ่งใกล้กันก็ยิ่งหวั่นไหวอยากค้นใจเธอสักครั้งหากบางวันเธเธอต้องการใครหากวันไหนเธอเธอ ให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหมให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเงาใจไม่ต้องกลัวจะไม่ไปจะไม่ทำให้เธอใจไม่เคยจะดู หากว่าเธอยังลังเลไม่แน่ใจตอปล่อยให้มันเป็นไปให้ตัวฉันได้พิสูจน์ว่ารักเธอมากสักแค่ไหนโปรดไว้ใจเธอสักครั้งหากเปานงานเธอ ฉันดู่ลเธอรักเธอได้ไหมให้ฉันเป็นเพื่อนเธอมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัวจะไม่ไปไหจะไม่ทำไม่เธอเจ็บอีกเหมือนเคยจะดูแลอย่างดีไม่ต่อยพังจัดไอ้เหี้ยแพ้ไว่ทีตายกูเหลือแปดห้าไอ้เหี้ย แอปวุ้ยีหน้าเลยสัตว์เฮียเล่นๆสองคนตายเฮียโอ้โหมาตไปกันอ่ะ้ก็เฮียอดีตคนเหลือได้เฮียคุณไม่รู้เพื่อน